จะถ่ายรูปพี่หนูเหรอ
เห็นเนาะค่ะมื้อนี้ได้ขี่สกูตเตอร์เด้อค่ะพี่น้องนั่งไอ้ขี่สกูตเตอร์อยู่คนเดียวหรอกค่ะเก็บใบไม้เก็บหยังมาเล่นจังซี่เนาะค่ะเดี๋ยวแม่จ๋าสิพาไปเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะที่แม่จ๋า แม่จ๋าก็สินั่งอยู่หน้าบ้านเนาะค่ะอันนี้เป็นหน้าบ้านแม่จ๋าไม่เห็นเยี่ยมเลย อันนี้เป็นต้นยอที่แม่จ๋าเคยเก็บตำเนาะค่ะเนาะ แซ่บคือเก่าค่ะ แม่จ๋าก็สิแบบว่าพาเพิ่นอันเอาจักรยานมาให้เพิ่นขี่จังซี่เนาะค่ะก็สิประมาณนี้ละจ้า เบิ่งความทะเลนของนางเนาะค่ะความทะเลนของน้องพาขวัญขา
เขาบอกเหมือน
บอกให้ไปขี่สกูตเตอร์ก็สิไปขี่สกูตเตอร์ของเพิ่นเนาะค่ะบางมื้อก็สิเป็นขี่จักรยานแต่มื้อนี้เป็นขี่สกูตเตอร์เนาะค่ะบางมื้อแม่จ๋าก็สิพาเพิ่นไปเก็บเก็บยอดผักกฐินเนาะค่ะอยู่ตรงนู้นเนาะอยู่อีกไอไปไปไป ไปขี่สกูตเตอร์นะลูกนะสนุกไหมลูก
ค่ะทุกคน
ไฟ ตัดออกหมดแล้วเนาะค่ะเนาะก็สิประมาณนี้เด้อจ้ะ นี่เนาะบรรยากาศตอนนี้นะจ้าฝนบ่ตกค่ะมื้อนี้เบิ่งพี่น้องสายไฟเราโยงแล้วยังเนาะค่ะอยู่ในกทมก็จะประมาณนี้นะคะบรรยากาศข้างล่างสิเย็นดีเห็นบ่บางที่ผมแม่จ๋าสิปิวแว่มๆเนาะค่ะลมลมเย็นสบายเดี๋ยวแม่จ๋าใส่เบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะช่วงเวลาช่วงเวลานะตอนนี้เนาะค่ะเนาะ จ้ะเตือนนี่ก็ฝากไว้ห้องป้าไก่ทอดเนาะค่ะเวลาเขาลงมาเสร็จเขาก็มาขี่มาเอาเอามาให้เพิ่นขี่เนาะค่ะเพราะว่า มันเป็นของอย่างนี้เนาะค่ะก็สิเอาไว้ข้างล่างเลยสิบ่ได้เอาขึ้นเอาลงง่ายๆเนาะค่ะแต่ละมื้อชีวิตประจำวันค่ะกำลังปลูกไม้ยอดกำลังแตกบ่ทันได้เก็บอยู่เด้อพี่น้องน้องพาขวัญไปเก็บก่อนเนาะค่ะป้าไก่ทอดก็เรียกไปเก็บของป้าทำไมว่าซั่นเนาะค่ะบ่เก็บซื่อๆเด้อพี่น้องดึงเอาต้นขึ้นนำเนาะค่ะ เย็น สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งมื้อนี้พาน้องพาขวัญมาเล่นเนาะค่ะนี่แหละค่ะคือกิจวัตรประจำวันเนาะบางมื้อน้องพาขวัญเพิ่นก็สิแบบว่าเล่นขายของเก็บหญ้าเก็บใบนั่นใบนี้มาร้านของป้าแอดเนาะค่ะเพิ่นทำงานเย็บผ้าเนาะค่ะแต่มื้อนี้เพิ่นหยุดนู่นเนาะค่ะหน้าบ้านป้าไก่ทอดอยู่ตรงนู้นนะคะแม่จ๋าว่านั่งอยู่ตรงนี้เย็นดีเนาะค่ะเห็นบ่เด็กน้อยเห็นแม่จ๋าถ่ายคลิปมาแล้ว แม่จ๋าไม่เห็นเยี่ยมเลย ต้นยอดที่แม่จ๋ามาเก็บมาตำเมืองไงพี่น้องร่มเย็นเย็นแม่จ๋านั่งอยู่หน้าบ้านเนาะค่ะอันนี้ก็คือผักที่แม่จ๋าเคยพูดให้ฟังว่าปลูกไว้นะคะ อันนี้ต้นพวงชมพูเนาะค่ะเพิ่นสิตัดอันรากมันออกเนาะเพราะมันไปก่อสาย เอากินอันนี้ด้วย
กินกันก่อน
เตือนนี่ก็ฝากไว้ห้องป้าไก่ทอดเนาะค่ะเวลาเขาลงมาเสร็จเขาก็มาขี่มาเอาเอามาให้เพิ่นขี่เนาะค่ะเพราะว่า มันเป็นของอย่างนี้เนาะค่ะก็สิเอาไว้ข้างล่างเลยสิบ่ได้เอาขึ้นเอาลงง่ายๆเนาะค่ะแต่ละมื้อชีวิตประจำวัน สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งมื้อนี้พาน้องพาขวัญมาเล่นเนาะค่ะนี่แหละค่ะคือกิจวัตรประจำวันเนาะบางมื้อน้องพาขวัญเพิ่นก็สิแบบว่าเล่นขายของเก็บหญ้าเก็บใบนั่นใบนี้มา เดี๋ยวกลับมา เล่นเนาะค่ะมื้อนี้ได้ขี่สกูตเตอร์เด้อค่ะพี่น้องนั่งไอ้ขี่สกูตเตอร์อยู่คนเดียวแล้วค่ะเก็บใบไม้เก็บหยังมาเล่นจังซี่เนาะค่ะเดี๋ยวแม่จ๋าสิพาไปเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะที่แม่จ๋า แม่จ๋าก็สินั่งอยู่หน้าบ้านเนาะค่ะอันนี้เป็นหน้าบ้านแม่จ๋าก็สิแบบว่าพาเพิ่นอันเอาจักรยานมาให้เพิ่นขี่จังซี่เนาะค่ะก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า เบิ่งความทะเลนของนางเนาะค่ะความทะเลนของน้องพาขวัญขา
เขาบอกเหมือน
แม่จ๋าก็สิแบบว่าพาเพิ่นอันเอาจักรยานมาให้เพิ่นขี่จังซี่เนาะค่ะก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า เบิ่งความทะเลนของนางเนาะค่ะความทะเลนของน้องพาขวัญขา
เขาบอกเหมือน
แน่ขี่จักรยานแน่เนาะค่ะในขณะที่แม่จ๋าเฮ็ดน้ำจิ้มเพราะว่าช่วงบ่ายๆลงมาตรงนี้ก็สิบ่แดดแล้วเนาะก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า
ไม่คะ
ค่ะ
หนูขอดูนี้ออกได้ไหมคะ
ค่ะ
ไม้
ค่ะแต่ห้ามดึงนะลูกนะ อย่าไปดึงของป้า
นี่ของ
มักไปเด็ดใบใหม่ของป้าเด้อ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งมื้อนี้พาน้องพาขวัญมาเล่นเนาะค่ะนี่แหละค่ะคือกิจวัตรประจำวันเนาะบางมื้อน้องพาขวัญเพิ่นก็สิแบบว่าเล่นขายของเก็บหญ้าเก็บใบนั่นใบนี้มันกำลังปลูกใหม่ยอดกำลังแตกบ่ทันได้เก็บอยู่เด้อพี่น้องน้องพาขวัญไปเก็บก่อนเนาะค่ะป้าไก่ทอดก็เด้อไปเก็บของป้าทำไมว่าซั่นเนาะค่ะบ่เก็บซื่อๆเด้อพี่น้องดึงเอาต้นขึ้นนำเนาะค่ะ
นี่จ๋าคะ
เรียน ทางอีกทางหนึงเนาะค่ะมื้อนี้แม่จ๋าพานางเล่นอยู่ของป้าไก่ทอดบ่ได้ไปเนาะค่ะ ก็สิเป็นประมาณนี้สิเนาะค่ะเนาะบรรยากาศยามแลงๆเพราะที่แม่จ๋าพาประมาณบ่ายสามหรือว่าบ่ายสองบางมื้อแล้วแต่มื้อเนาะค่ะน้องพาขวัญเพิ่นแม่จ๋าก็สิแบบว่าพาเพิ่นอันเอาจักรยานมาให้เพิ่นขี่จังซี่เนาะค่ะก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า เบิ่งความทะเลนของนางเนาะค่ะความทะเลนของน้องพาขวัญขา
เขาบอกเหมือน
ตื่นเวลาใดแม่จ๋าก็สิพามาเวลานั้นเนาะพอเพิ่นตื่นแล้วแม่จ๋าก็สิพาลงมาเล่นกับป้าไก่ทอดเนาะค่ะทำน้ำจิ้มทำอะไรเสร็จแล้วแม่จ๋าก็สิพากันกินส้มตำกินหยังแล้วก็สิพานั่งเล่นอยู่แบบนี้เนาะค่ะน้องพาขวัญก็สิขี่สกูตเตอร์
ไม่ชอบมาก เอาไปไป นี่ใครขอหน่อย
แม่จ๋าก็สิแบบว่าพาเพิ่นอันเอาจักรยานมาให้เพิ่นขี่จังซี่เนาะค่ะก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า เบิ่งความทะเลนของนางเนาะค่ะความทะเลนของน้องพาขวัญขา
เขาบอกเหมือน
เห็นบ่ลมเย็นๆเนาะค่ะเห็นบ่ นะ นี่เนาะค่ะ วนกลับมาลูกวนกลับมา เห็นบ่ลมเย็นๆนะ เห็นบ่ลมเย็นๆเนาะค่ะเห็นบ่นะ นี่เนาะค่ะ วนกลับมาลูกวนกลับมา เห็นบ่ลมเย็นๆนะ เราไปขี่สกูตเตอร์นะลูกนะสนุกไหมลูก ประมาณนี้นะจ้า
ไม่คะ
ค่ะ
หนูขอดูนี้ออกได้ไหมคะ
ค่ะ
ไม้
ค่ะแต่ห้ามดึงนะลูกนะ อย่าไปดึงของป้า
นี่ของ
มักไปเด็ดใบใหม่ของป้าเด้อบอกให้ไปขี่สกูตเตอร์ก็สิไปขี่สกูตเตอร์ของเพิ่นเนาะค่ะบางมื้อก็สิเป็นขี่จักรยานแต่มื้อนี้เป็นขี่สกูตเตอร์เนาะค่ะบางมื้อแม่จ๋าก็สิพาเพิ่นไปเก็บเก็บยอดผักกฐินเนาะค่ะอยู่ตรงนู้นเนาะอยู่อีกไอไปไปไป เห็นบ่ลมเย็นๆเนาะค่ะเห็นบ่ นะ นี่เนาะค่ะ วนกลับมาลูกวนกลับมา เห็นบ่ลมเย็นๆนะ เห็นบ่ลมเย็นๆเนาะค่ะเห็นบ่ นะ นี่เนาะค่ะ วนกลับมาลูกวนกลับมา เห็นบ่ลมเย็นๆนะคะผักโหระพาผักอีหยังป้าปลูกใบสิไปเด็ดของป้าเพิ่นป้าให้เอาเนาะค่ะไปอันโหระพาอีกทางหนึ่งเนาะค่ะมื้อนี้แม่จ๋าพานางเล่นอยู่ของป้าไก่ทอดบ่ได้ไปเนาะค่ะ ก็สิเป็นประมาณนี้สิเนาะค่ะเนาะบรรยากาศยามแลงๆเพราะที่แม่จ๋าพาประมาณบ่ายสามหรือว่าบ่ายสองบางมื้อแล้วแต่มื้อเนาะค่ะน้องพาขวัญ
ไม่ชอบมา เอาไป ครับ นี่ใครขอหน่อย
ค่ะผักโหระพาผักอีหยังป้าปลูกใบสิไปเด็ดของป้าเพิ่นป้าให้เอาเนาะค่ะไปอันโหระพาของป้าแอดเนาะค่ะเพิ่นทำงานเย็บผ้าเนาะค่ะแต่มื้อนี้เพิ่นหยุดนู่นเนาะค่ะหน้าบ้านป้าไก่ทอดอยู่ตรงนู้นนะคะ แม่จ๋าว่านั่งอยู่ตรงนี้เย็นดีเนาะค่ะเห็นบ่เด็กน้อยเห็นแม่จ๋าถ่ายคลิปมาแล้ว
เมื่อกี้หนูเจอหัวใจบอล
เหรอสวัสดีค่ะบ๊ายบายก่อนลูกเนาะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ทำสวยๆทำยังไง
สวัสดีค่ะไม่ชอบมา เอาไป ครับ นี่ใครขอหน่อย
ไฟ ตัดออกหมดแล้วเนาะค่ะเนาะก็จะประมาณนี้เด้อจ้ะ นี่เนาะบรรยากาศตอนนี้นะจ้าฝนบ่ตกค่ะมื้อนี้เบิ่งพี่น้องสายไฟเรายุ่งแล้วยังเนาะค่ะอยู่ในกทมก็จะประมาณนี้นะคะ
ไม่ชอบมา เอาไป ครับ นี่ใครขอหน่อย
อันนี้เป็นต้นยอดที่แม่จ๋าเคยเก็บตำเนาะค่ะเนาะ แซ่บคือเก่าค่ะ แม่จ๋าไม่เห็นเยี่ยมเลย เตือนนี่ก็ฝากไว้ห้องป้าไก่ทอดเนาะค่ะเวลาเขาลงมาเสียเขาก็มาขี่มาเอาเอามาให้เพิ่นขี่เนาะค่ะเพราะว่า มันเป็นของอย่างนี้เนาะค่ะก็สิเอาไว้ข้างล่างเลยสิบ่ได้เอาขึ้นเอาลงง่ายๆเนาะค่ะแต่ละมื้อชีวิตประจำวันบอกให้ไปขี่สกูตเตอร์ก็สิไปขี่สกูตเตอร์ของเพิ่นเนาะค่ะบางมื้อก็สิเป็นขี่จักรยานแต่มื้อนี้เป็นขี่สกูตเตอร์เนาะค่ะบางมื้อแม่จ๋าก็สิพาเพิ่นไปเก็บเก็บยอดผักกฐินเนาะค่ะอยู่ตรงนู้นเนาะอยู่อีกไอไปไปไป สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งมื้อนี้พาน้องพาขวัญมาเล่นเนาะค่ะนี่แหละค่ะคือกิจวัตรประจำวันเนาะบางมื้อน้องพาขวัญเพิ่นก็สิแบบว่าเล่นขายของเก็บหญ้าเก็บใบนั่นใบนี้มาเลยไฟ ตัดออกหมดแล้วเนาะค่ะเนาะก็จะประมาณนี้เด้อจ้ะ นี่เนาะบรรยากาศตอนนี้นะจ้าฝนบ่ตกค่ะมื้อนี้เบิ่งพี่น้องสายไฟเรายุ่งแล้วยังเนาะค่ะอยู่ในกทมก็จะประมาณนี้นะคะ บรรยากาศข้างล่างสิเย็นดีเห็นบ่บางที่ผมแม่จ๋าสิปิวแว่มๆเนาะค่ะลมลมเย็นสบายเด้อแม่จ๋าใส่เบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะช่วงเวลาช่วงเวลานะตอนนี้เนาะค่ะเนาะ จ้ะ แม่จ๋าไม่เห็นเยี่ยมเลย เห็นบ่ลมเย็นๆเนาะค่ะเห็นบ่นะ นี่เนาะค่ะ วนกลับมาลูกวนกลับมา เห็นบ่ลมเย็นๆนะทางอีกทางหนึ่งเนาะค่ะมื้อนี้แม่จ๋าพานางเล่นอยู่ของป้าไก่ทอดบ่ได้ไปเนาะค่ะ ก็สิเป็นประมาณนี้สิเนาะค่ะเนาะบรรยากาศยามแลงๆเพราะที่แม่จ๋าพาประมาณบ่ายสามหรือว่าบ่ายสองบางมื้อแล้วแต่มื้อเนาะค่ะน้องพาขวัญเตือนนี่ก็ฝากไว้ห้องป้าไก่ทอดเนาะค่ะเวลาเขาลงมาเสียเขาก็มาขี่มาเอาเอามาให้เพิ่นขี่เนาะค่ะเพราะว่า มันเป็นของอย่างนี้เนาะค่ะก็สิเอาไว้ข้างล่างเลยสิบ่ได้เอาขึ้นเอาลงง่ายๆเนาะค่ะแต่ละมื้อชีวิตประจำวัน
เมื่อกี้หนูเจอหัวใจบอล
เหรอสวัสดีค่ะบ๊ายบายก่อนลูกเนาะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ทำสวยๆทำยังไง
สวัสดีค่ะไม่ชอบมา เอาไป ครับ นี่ใครขอหน่อย เมื่อกี้หนูเจอหัวใจบอล
เหรอสวัสดีค่ะบ๊ายบายก่อนลูกเนาะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ทำสวยๆทำยังไง
สวัสดีค่ะ
แม่จ๋าก็สิแบบว่าผ้าเพิ่นอันเอาจักรยานมาให้เพิ่นขี่สิเนาะค่ะจะสิประมาณนี้ละจ้า เบิ่งความทะเลนของนางเนาะค่ะความทะเลนของน้องค่ะขวัญขา
หนูเขาบอกเหมือน
แม่จ๋าก็สิแบบว่าผ้าเพิ่นอันเอาจักรยานมาให้เพิ่นขี่สิเนาะค่ะจะสิประมาณนี้ละจ้า เบิ่งความทะเลนของนางเนาะค่ะความทะเลนของน้องค่ะขวัญขา
หนูเขาบอกเหมือน
ป้ากำลังปลูกไม้ยอดกำลังแตกบ่ทันได้เก็บอยู่เด้อพี่น้องน้องพาขวัญไปเก็บก่อนเนาะค่ะป้าไก่ทอดก็เรียกไปเก็บของป้าทำไมว่าซั่นเนาะค่ะบ่เก็บซื่อๆเด้อพี่น้องดึงเอาต้นขึ้นน้ำเนาะค่ะ
ไม่จ๋าคะ
เย็น
อาย
อะไรเหมือนทรายลูก
เพราะอันเนี้ย
นี่ละจ้า
หนูยาก
จักรยานน้องพาขวัญมาจากกระเสือจอดไว้ข้างล่างเนาะค่ะล็อกไว้เลยเนาะเอาจักรยานล็อกไปข้างล่างไปเลยแล้วก็สกุตประมาณนี้ละจ้า
ไม่คะ
ค่ะ
หนูขอดูนี้ออกได้ไหมคะ
ค่ะ
ไม้
ค่ะแต่ห้ามดึงนะลูกนะอย่าไปดึงของป้า